การเป็นผู้บริหารที่ดีเป็นได้ไม่ยาก เพียงแต่ว่าทุกคน มีความมุ่งมั่นในการทำงาน เพื่อให้เกิดความเชื่อถือเชื่อมั่นและศรัทธา ในการบริหารจัดการที่เกิดคุณภาพ ในสถานศึกษาแห่งนั้น สิ่งแรก ที่อยากจะฝาก ให้นักบริหาร ได้พึงปฏิบัติก็คือ เรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ต่อการทำงาน ให้เป็นที่เชื่อมั่นเชื่อถือและศรัทธากับบุคคลที่พบเห็นโดยเฉพาะการวางตัวการปฏิบัติตัว ในเรื่องของพื้นฐานเบื้องต้น เช่นเรื่องของการให้เกียรติผู้ร่วมงาน เคารพเชื่อถือเชื่อฟังผู้บังคับบัญชา และมีการประสาน สัมพันธ์ในการทำงานตลอดจนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ทำให้การทำงานเกิดความราบรื่น ประการที่2ที่อยากจะฝากให้นักบริหารได้พึง ระวังก็คือเรื่องของการทำ กิจกรรมที่จะทำให้องค์กรเกิดการพัฒนาไปสู่ความเป็นเลิศตามที่เรามุ่งหวังโดยเฉพาะเรื่องของการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติที่เป็นไปตาม นโยบายที่ ผู้บังคับบัญชาหรือหน่วยงานต้นสังกัดได้กำหนดไว้ สิ่งต่างๆที่จะเกิดความ สำเร็จตามเป้าหมายที่เป็นที่พึงประสงค์หลักสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเราควรจะต้องมีเครือข่ายความร่วมมือ ที่อยู่รอบด้าน ทั้งตัวของเราเองและทั้งเครือข่ายที่เป็นเครือข่ายสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องทั้งในหน่วยราชการของเราหรือหน่วยราชการอื่นเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการพัฒนาอย่างเต็มขีดความสามารถ ประการที่3ก็คือเรื่องของ การศึกษาวัฒนธรรมองค์กร ที่เราอยู่รวมทั้งวัฒนธรรมองค์กรที่เกี่ยวข้อง การศึกษาวัฒนธรรมองค์กรที่จะทำให้เราเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมองค์กรที่มีความรักความผูกพันความร่วมมือและการดูแลให้เกียรติกันนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่งนะครับและประการสุดท้ายที่จะฝากให้นักบริหารได้พึงระวังก็คือว่าการทำงานที่จะประสบความสำเร็จตามนโยบายใดก็ตามถ้าเราขาดการเสียสละ การทุ่มเทการทำงานอย่างจริงจัง ก็จะทำให้งานเดินไปตามเป้าหมายไม่บรรลุผลตามที่เรามุ่งหวัง ดังนั้นการที่พวกเรา จะทำงานให้เกิดความสำเร็จตามที่มุ่งหวังนั้น ทุกคนจะต้องทุ่มเท อย่างจริงจัง มีวินัยในการทำงาน ศึกษาบริบทขององค์กรให้ถ่องแท้ แล้วก็เรียนรู้ การทำงานที่เกิดขึ้น การแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำงานนั้นก็เป็นวิถีที่จะต้องเผชิญ อย่าได้ท้อแท้ อย่าได้หมดหวัง ขอให้ทุกคนมีความหวังในการทำงานสู่ความสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้ทุกประการครับ